โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ anime HIME ช่วง Data Character Gundam กันนะครับผม ครั้งนี้เราก็จะมาอยู่กับตัวละครอย่าง Double Zeta GR หรือว่า Double Zeta Gundam Repair เป็นตัวละครที่มีการปรากฏตัวอยู่ใน Gundam Evolution บทที่ สิบ ซึ่ง Gundam Evolution เนี่ยเดิมทีก็เป็นกันดั้มจักรวาลแยกอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าบทที่ สิบ ซึ่งเป็นบทของ Double Zeta Gundam เนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะอยู่ในจักรวาลหลัก แต่สุดท้ายแล้วก็ต้องคิดกันเอาเองอะนะ เพราะมันไม่ได้มีการประกาศอย่างเป็นทางการอยู่แล้วว่าตัวของ Evolution บทที่ สิบ เนี่ยมันเป็นบทของ ยู ซี หลัก หรือว่าเป็น ยู ซี จักรวาลแยกกันแน่ อันนี้ให้ไปจิ้นกันเอาเอง แต่สำหรับพี่อะนะ ตัวของ Evo สิบ เนี่ยเรียกว่ามันเป็น fan service ซะมากกว่านะ โอเค เราก็มาเริ่มกันเลยดีกว่าครับ Double Zeta Gundam ได้รับความเสียหายอย่างหนักจากการต่อสู้กับฮามาน ในเหตุการณ์สงครามนีโอซีออนครั้งที่หนึ่งของวันที่ สิบเจ็ด มกราคม ปี สองพันแปดสิบเก้า หลังจากจบศึกในครั้งนั้นจูโดจะเดินทางไปที่ดาวพฤหัส ซึ่งเจ้าตัวได้สังกัดอยู่ในกองเรือจูปิเตอร์ฟลีตและอยู่ในยานจูปิทิสทู จูโดได้นำ Double Zeta Gundam มาซ่อมแซมระหว่างทางก่อนจะถึงดาวพฤหัส ซึ่งระยะเวลาของเหตุการณ์ปัจจุบันก็คือวันที่ สิบ ตุลาคม ปี สองพันเก้าสิบ หรือว่าวันเกิดของจูโดพอดีครับ ตัวของ Double Zeta ได้รับการซ่อมแซมจากอะไหล่ที่อยู่ในยาน โดยตัวของ Double Zeta ที่ได้รับความเสียหายนั้นจะเป็นชิ้นส่วนลำตัวท่อนล่างทั้งหมด หรือว่าเอวลงมาถึงขา พร้อมกับ backpack ด้านหลังที่เป็นชิ้นส่วนของ core base ตรงส่วนไหล่ด้านซ้ายของ Mobile Suit ก็ได้รับความเสียหายเช่นเดียวกัน ซึ่งอีความเสียหายพวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาจากแรงระเบิด ซึ่งอยู่ที่ Axis นั่นเองโดยการซ่อมแซมนั้นจะมีการซ่อมแซมส่วนภายนอกตั้งแต่ชิ้นส่วนไหล่ของ Mobile Suit โดยส่วนไหล่นั้นจะมีการเปลี่ยนไปทั้งสองข้าง backpack ด้านหลังจะมีการนำตัวของ thruster ซึ่งมีการใช้ถังพลังงาน เหมือนกับตัวของ unicorn นั้นมาติดตั้งลงไป เพื่อแทน thruster หรือว่า backpack ด้านหลังดั้งเดิม พร้อมกับส่วนขาของ Mobile Suit ก็ยังมีการนำชิ้นส่วนของจิมมาใช้งานให้กลายเป็นขาของตัวมัน การซ่อมแซมนี้เป็นเพียงแค่การซ่อมแซมชั่วคราวเท่านั้นที่ได้มีการนำอะไหล่ของเหลือมาทำการซ่อมแซม ความเร็วความคล่องตัวของมันนั้นตกลงทั้งหมด ประสิทธิภาพของมันในตอนนี้ถือได้ว่าอ่อนกว่าตอนเป็น Enhanced Double Zeta เป็นอย่างมาก อาวุธยุทโธปกรณ์ก็ยังคงมีส่วนที่เหมือนเดิมและส่วนที่เปลี่ยนแปลงไป โดยอาวุธที่ยังคงอยู่ก็จะมี High Mega Cannon Vulcan หกสิบ มม Double Beam Rifle แล้วก็ Wing Shield นั่นคือส่วนที่ยังคงเป็นของเดิม อาวุธที่หายไปก็คือ Hyper Beam Saber ที่สามารถใช้เป็น Beam Cannon แล้วก็ missile นั่นเองครับ แต่ก็ได้มีการนำอาวุธอื่นมาทดแทนนั่นก็คือ Beam Saber แบบปกตินั่นเอง จากการที่มีการซ่อมแซมจุดนี้ขึ้นมาทำให้ตัวของ Double Zeta Gundam นั้นไม่สามารถที่จะเปลี่ยนร่างเป็น G Fortress ได้นะครับ จะอยู่ในร่าง Mobile Suit อย่างเดียวเท่านั้นนี่จะเป็นทั้งหมดของ Double Zeta Gundam Repair ไปต่อกันที่ตัวของเนื้อเรื่องครับ ในวันที่ สิบ ตุลาคมปี ส ศูนย์เก้าศูนย์ หรือว่าวันเกิดของจูโดนั้น เจ้าตัวกำลังทำภารกิจในการคุ้มกันยานจูปิทิสก่อนที่จะไปถึงจูปิเตอร์หรือว่าดาวพฤหัส ระหว่างที่กำลังทำภารกิจอยู่นั้นก็ได้มีการแจ้งเตือนจากยานจูปิทิสว่ากำลังมีวัตถุบินลึกลับจำนวนทั้งหมดสี่ลำมุ่งหน้ามาที่ยานจูปิทิส จูโดคิดว่าน่าจะเป็น Mobile Suit จำนวนทั้งหมดสี่ลำ แล้วก็ Mobile Suit สามลำเนี่ยน่าจะไล่ตาม Mobile Suit อีกหนึ่งลำอยู่ เลยกลายเป็นว่าจูโดนั้นต้องออกไปเช็คดูซะหน่อยนึง แล้วก็เป็นไปตามนั้นจริงๆ Mobile Suit ที่ถูกไล่ตามอยู่ก็คือคิวเบเล่ซึ่งตัวของจูโดนั้นรู้สึกคุ้นเคยกับคิวเบเล่นั้นเป็นอย่างมากเลย ส่วน Mobile Suit ที่มีการไล่ตามอยู่นั้นจะมีโดเวนวูฟสองตัวและแซกหนึ่งตัว ซึ่งมีความเป็นไปได้ว่าอาจจะเป็นนีโอซีออนที่เหลือรอดอยู่จากสงครามครั้งก่อนจูโดได้คุ้มกันคิวเบเร่จนกระทั่งคิวเบเร่นั้นไปถึงที่ยาน และเจ้าตัวได้ต่อสู้กับโดเวนวูฟครับ แต่ทว่าดับเบิลเซต้าในตอนนี้เนี่ยมันไม่สามารถที่จะต่อสู้กับโดเวนวูฟได้ทำให้เจ้าตัวนั้นได้เสียเปรียบเป็นอย่างมาก ระหว่างที่กำลังต่อสู้กันอยู่นั้นก็ได้มีวัตถุบินลึกลับที่มีชื่อว่า Birthday Container ได้พุ่งชนใส่โดเวนวูฟที่กำลังต่อสู้กับเขาอยู่ ซึ่ง Birthday Container นั้นมันเป็นคอนเทนเนอร์ที่ทำการส่งชิ้นส่วนของดับเบิลเซต้ามาครับ มันคือยาน Core Base ที่เป็นส่วนขากับ backpack ด้านหลังของดับเบิลเซต้านั่นเอง ซึ่งทำให้จูโดนั้นเลยต้องมีการเปลี่ยน part ระหว่างการต่อสู้ทำการประกอบร่างเข้ากับ Core Base จนกลายเป็นว่าดับเบิลเซต้า Gundam Repair นั้นถูกเปลี่ยนให้กลายเป็น Enhanced Double Zeta Gundam ดั้งเดิมหรือก็คือซ่อมเสร็จแล้วนั่นเองครับ หลังจากนั้นจูโดก็กำจัดศัตรูทุกคนลง แล้วก็มาได้รู้ว่าคอนเทนเนอร์ Birthday ที่มีการส่ง Core Base มานั้น เป็นฝีมือน้องสาวของเขานั่นเองครับ ก็นะระยะเวลามันห่างกันตั้งหนึ่งปีอะการที่จะสร้างตัวของ Core Base อันใหม่แล้วส่งมาได้นี่ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร มันถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์จากตัวน้องสาวของจูโดนั่นเองครับ ให้เป็นของขวัญวันเกิด หลังจากนั้นจูโดก็จะออกจากดับเบิลเซตาเพื่อไปดูว่าคิวเบเร่นั้นเป็นยังไงบ้าง ซึ่งในจุดนี้มันเลยกลายเป็น fan service โดยส่วนตัวนะครับคิวเบเร่ที่เห็นนั้นเป็นคิวเบเร่ Mark ทู แล้วก็ได้มีการโชว์ชุดของตัวนักบินที่ขับอยู่ ว่าชุดนักบินนั้นมันเป็นชุดพูทูนั่นเองครับ ตัวของจูโดที่รู้สึกคุ้นเคยเนี่ยมีความเป็นไปได้ว่าพูทูอาจจะยังไม่ตายก็เป็นไปได้ ถ้าเกิดว่าเอาตามตัวของนิยายเนี่ยจะมีการโชว์ว่าพูทูเนี่ยตายไปแล้ว แต่ถ้าเป็นในเวอร์ชั่นของ anime เนี่ยเราจะเห็นเพียงแค่พูทูนั้นล้มลง ซึ่งก็ไม่รู้ว่าพูทูที่ล้มลงเนี่ยตายหรือไม่ตายกันแน่ครับ มันก็เลยคิดว่าเป็น fan service ไงพูทูอาจจะยังไม่ตายแล้วก็มาปรากฏตัวอยู่ในจุดนี้ก็เป็นไปได้ นั่นก็จะเป็นทฤษฎีที่หนึ่งแต่ก็ต้องมีคนคิดว่ามันอาจจะเป็นภูตัวอื่นก็ได้นะครับ เพราะว่าภูคนอื่นก็มีทฤษฎีนี้ก็เป็นไปได้ครับ เพราะว่าภูที่ยังเหลือรอดอยู่มันก็มีอยู่จริง อย่างเช่นภูทเวลหรือว่ามาริด้าที่โผล่ในภาค unicorn ซึ่งมาริด้าเนี่ยในฉบับนิยายนะครับเล่มที่สี่เนี่ยได้มีการบอกว่ามีภูตายไปแล้วด้วย โดยเจ้าตัวนั้นจำได้ว่ามีภูสามภูสี่ภูหกที่ตายนะครับ ซึ่งที่เหลือล่ะก็ไม่รู้ว่าตายหรือเปล่าไง มีความเป็นไปได้ว่าภูที่เหลือนั้นอาจจะมาปรากฏตัวในจุดนี้ก็เป็นไปได้ ในเกมกันดั้ม ยู ซี เอ็น แปด เนี่ยก็มีการปรากฏตัวของภูมาอีก สาม คนด้วยนะครับ ซึ่งภูสามคนนี้เนี่ยก็คือนน ลิน และเล ภูสามคนนี้ไม่ถูกนับว่าเป็นภู number นะครับ หรือก็คือไม่ถูกนับว่าเป็นหนึ่งใน สิบสอง คน แปลว่าตัดเรื่องตัวของภูในเกม ยู ซี เอ็น แปด ออกไปได้เลย แล้วภูของเกม ยู ซี เอ็น แปด เนี่ยก็มีคนที่ตายด้วยนะครับ โดยคนที่ตายก็คือเรกับนน ส่วนลินเนี่ยรอดตาย แล้วพวกเธอทั้ง สาม คนขับคิวเบเร่ mass product กับชุดนักบินนั้นก็ไม่ใช่สีของภูทูนะครับ ก็ตัดออกไปได้อยู่ดี จึงมีความเป็นไปได้อยู่เพียงแค่ สอง ทาง ทางที่ หนึ่ง ก็คือ fan service อย่างที่พี่ว่าไว้ภูทูในฉบับแอนิเมชันยังไม่ตายแล้วมาปรากฏในนี้ หรือว่าภูที่ยังเหลือรอดอยู่ยังไม่ตายแล้วมาหาจูโด โอเค anime HIME ครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้าไลฟ์หน้า สวัสดีครับผม
泣いたっても何も戻ってこない。私の心理解しない。いつも笑っているんだ。あの日からずっと進めないよ。